ข่าวเที่ยงสดจากที่จริงค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาช่วงนี้จะพาไปที่อำเภอปัวจังหวัดน่านกับเรื่องของคุณตาบูน
ครับ
วัย 88 ปีที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงน้องสาวตัวเองที่อยู่บ้านเดียวกันวัย 78 ปี น้องสาวของคุณตาชื่อคุณยายนวลป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังก็ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเหมือนกันนะคะปรากฏถูกพี่ชายเอามีดแทงเลือดท่วมเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะเป็นบ้าน2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้หลังใหญ่ค่ะจุดที่พบศพก็คือห้องโถงชั้นล่างนั่นเองคุณยายนวลวัย
อืม ครับ
78 ปีถูกแทง ทั้งตัวเนี่ย4แผลนะคะโดยฝีมือของพี่ชายตัวเองก็คือตาบูนวัย 88 ปีคือบ้านเนี่ยอยู่ในละแวกเดียวกันกลุ่มญาตินะคะทีนี้ตาบูนเนี่ยหลังจากที่แทงน้องสาวตายแล้วก็หนีคือเดินออกจากบ้านนะคะตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยอยู่ในสภาพที่แบบเดินเซไปเซมาเสื้อผ้าก็ยังเปื้อนเลือดอยู่เลยนะคะเดินแบบไร้จุดหมายแล้วอาวุธมีดที่ใช้ฆ่าน้องก็ยังอยู่กับตัวมีดยาว40
ครับ
เซนนะคะมีดเล่มใหญ่ยาวเลยนะคะตาบูเนี่ยเป็นโรคความจำเสื่อมป่วยเป็นอัลไซเมอร์มาหลายปีแล้วก็กินยารักษาต่อเนื่องอยู่แต่ว่าอาการก็คือหลงหลงลืมลืมแม้แต่ขับถ่ายบางทียังไม่รู้ตัวเลยปกติก็ต้องใส่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ตลอดเวลาอยู่แล้วส่วนคุณยายนวลน้องสาวที่ถูกแทงตายวัย
ครับ
78 ปีเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังต้องฟอกไตเดือนละ2 ครั้งปกติ2พี่น้องเนี่ยถ้าวันไหนตาบูนอาการดีหน่อย
ครับ
ไม่ลืมจำได้
อืม
ก็เดินไปเยี่ยมน้องเดินไปไปมามาไปมาหาสู่กันอยู่แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ย คุณยายนวลไปฟอกไตตั้งแต่เช้ากลับมาถึงบ้านช่วงเที่ยงลูกหลานไปรับไปส่งเรียบร้อยนะคะด้วยความเพลียก็หลับพักผ่อนอยู่ที่โซฟาชั้นล่างจนกระทั่งตาบูนเดินออกจากบ้านตัวเองในละแวกใกล้กันเนี่ยมาถึงที่นี่แล้วก็มาแทงน้องสาวตอนที่ตำรวจคุมตัวมาเนี่ยคุยกับตาบูนปรากฏตาบูนตอบคำถามได้หมดเลยคุณเบนซ์คุณผู้ชม
ครับ
ถามว่าแทงน้องสาวทำไม
เออ
เล่าอย่างนี้นะคะว่า นอนหลับและฝันไปผีญาติที่อยู่ป่าช้าบอกว่าน้องสาวเป็นคนไม่ดีเอาบ้านไปถ้าเป็นไปได้ให้ฆ่านางนวลน้องสาวกับลูกหลานทั้ง3คนไม่อย่างนั้นผีป่าช้าจะมาเอาวิญญาณพอตาบูนตื่นปุ๊บก็เลยถือมีดแล้วเดินมาหานางนวลน้องสาวที่บ้านมาถามหาเงินเรื่องบ้านในอดีตอะค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยแบ่งเงินกันไปเสร็จสรรพหมดแต่ตาบูนลืมไปหมดแล้ว
โอ้โฮ ครับ
นะคะพอถามกับน้องสาวไม่ได้ความก็เลยเอามีดแทงจนตาย แล้วลูกสาวของตาบูนค่ะบอกว่า คือครอบครัวทางพ่อเนี่ยป่วยเป็นอัลไซเมอร์หลายคนเหมือนกับเป็นอาการในตระกูลในครอบครัวของเขาจริงๆก็ให้การดูแลแล้วก็รักษาคุณพ่ออย่างต่อเนื่องมาหลายปีไม่นึกเหมือนกันว่าคุณพ่อ
ครับ อืม
จะมาแทงคุณน้ามาแทงคุณอาตายแบบนี้
เขาบอกว่าปอด
ผีก็ยังว่าเขาฝันว่าจะได้ว่าใจเย็นมันร้อนเย็น ผีญาตินะ ญาตินะผีนั่นญาติ
ผีมาสั่ง
นะ
ผีมาสั่งตามกับนะ ผีมาบอกว่าแน่
ผีญาติ ญาติเขาเนี่ย
แม่มากับ ตำรวจยับไปแล้วจ้ะเขาบอกว่าปอด ฆ่าน้อง อันแม่ก็บ่ฮู้แหละ
คือปกติพ่อเป็นโรคอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์
คือจำบ่ได้ว่าไผ
จำบ่ได้
ทีนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะคะบอกว่าก็ชัดเจนนะคะว่าอาการของผู้ก่อเหตุก็คือป่วยหลงลืมจำอะไรไม่ได้อายุก็มากแล้วว่า88ปีคุณเบนซ์คุณผู้ชม
อืม โอ้ยแต่แกหลงลืมแต่แกเล่ามาเนี่ยคือไปเป็นเรื่องว่าผียังผีย่ามาสั่งแล้วอะ
แกยังเดินคนเดียวได้ไม่ต้องให้ใครประคองคืออาการทางร่างกาย
เออ
แขนขายังดี
ยังแข็งแรงฮะ
แต่สมองค่ะก็คือมีอาการป่วยไปแล้วนะคะทีนี้ขณะก่อเหตุปราศจากสติสัมปชัญญะหรือเปล่าก็ยังจะต้องอาศัยผลการตรวจของแพทย์
ครับ
มาประกอบในสำนวนคดีด้วยแต่ว่าในทางกฎหมายแล้วอายุมากขนาดนี้แล้วก็จะมีขั้นตอนพิเศษอยู่ดี
อืม ครับ
นะคะในการดำเนินคดี
แต่ที่น่ากลัวคือที่แกเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังคือ ผีมาบอกว่าให้ฆ่าน้องถูกไหมฮะ
ใช
แล้วห่ลานอีก3คนคำถามคือถ้าไม่ได้จบเท่าที่น้องสาวตายเนี่ยโอ้โห
ถ้าหลังจากนี้
ไม่อยากจะคิดภาพนะฮะ
ก็คงจะต้องดูแลกันใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
อืม ใช่ครับ